เอ่อคือในเอกสารชุดที่เราได้รับมาวันนี้นะครับ มีแนวคิดหลักที่ต้องบอกว่ามันท้าทายความเข้าใจเรื่องสุขภาพของเราไปพอสมควรเลย นั่นคือคำว่า protocol immunity ซึ่งมันมันไม่ใช่เรื่องวัคซีนหรือยา แต่เป็นการมองภูมิคุ้มกันในมิติที่ลึกกว่านั้นมาก คือมันเชื่อมโยงเรื่องของสนามพลังงาน เกราะป้องกันในระดับเซลล์ ไปจนถึงระดับจิตวิญญาณของเราเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ เป็นมิติที่กว้างแล้วก็ลึกมากๆ
แล้วหัวใจของเรื่องนี้เนี่ยมันอยู่ที่ภาพพลังงานภาพหนึ่งที่เรียกว่าแมนดาลา ที่ในเอกสารบอกว่าถูกออกแบบมาเป็นพิเศษเลย เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่าสนามภูมิคุ้มกันเชิงควอนตัมขึ้นมารอบตัวเรา ฟังดูแล้วก็แบบเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ฟังครั้งแรกก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันให้ถึงแก่นเลยนะคะว่า ไอแนวคิดที่ว่ามิคิวเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วกลไกการทำงานที่เขาอธิบายไว้ ตั้งแต่ระดับเล็กจิ๋วอย่างโมเลกุล ไปจนถึงเรื่องของจิตสำนึก แล้วก็พลังงานรอบตัวเรา มันทำงานยังไงตามมุมมองของเอกสารชุดนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกกันก่อนเลยว่า มันเป็นการมองภูมิคุ้มกันในมุมที่ต่างจากที่เราเรียนกันมาในห้องเรียนชีววิทยาโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องแนวคิดนี้กันเลยดีกว่า จุดที่ผมว่าน่าสนใจที่สุด คือการนิยามคำว่าภูมิคุ้มกันใหม่เลย เอกสารบอกชัดเลยว่า มันไม่ใช่การต่อสู้กับเชื้อโรค แต่คือความสามารถในการรักษาความสอดคล้อง หรือ coherence คำนี้ในบริบทนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่ครับ
นี่คือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่เลยนะคะ จากสงครามไปสู่ความกลมกลืนคำว่า coherence หรือความสอดคล้องตามที่เอกสารอธิบายไว้ ก็คือความสามารถของระบบชีวิตในการปรับสมดุล ระหว่างพิมพ์เขียวดั้งเดิมที่อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเรา กับข้อมูลหรือสัญญาณรบกวนจากสภาพแวดล้อมภายนอกที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
อ๋อ
ดังนั้น Protocol Immunity จึงได้ถูกนำเสนอในฐานะอาวุธไว้ต่อต้านศัตรู แต่เป็นเหมือนคลื่นความถี่ที่ทำหน้าที่ปรับจูนสนามพลังงานของเรา ให้กลับไปสั่นพ้องกับรูปแบบดั้งเดิมของสุขภาพที่ดีค่ะ
เป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพดีมากเลยครับ เรื่องการจูนเครื่องดนตรีเนี่ย คือแทนที่จะไปทุบเครื่องดนตรีที่เสียงเพี้ยนทิ้ง ก็แค่จูนสายมันใหม่ ให้กลับมาดังไพเราะเหมือนเดิม ภาพมันประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลย
แต่ในทางปฏิบัติแล้ว คลื่นพลังงานที่ปรับสนามพลังงานมันทำงานยังไงกันแน่ครับ ฟังดูจับต้องยากนิดหน่อย แล้วที่บอกว่าภาพแมนดาล่านี้ถูกเข้ารหัสด้วยความถี่ของสมุนไพรกับแร่ธาตุต่างๆ อันนี้มันหมายความว่ายังไงครับ เราจะเข้ารหัสบางอย่างลงไปในรูปภาพนิ่ง ๆ ได้ด้วยเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะนี่คือจุดที่แนวคิดนี้เริ่มแตกต่างจากวิทยาศาสตร์กระแสหลักอย่างชัดเจนเลย ตามคำอธิบายในเอกสารเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าภาพนี้ไม่ได้เป็นแค่ภาพวาดสวยๆ แต่เป็นเหมือนเครื่องส่งสัญญาณเชิงควอนตัม
เครื่องส่งสัญญาณเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ รูปทรงเรขาคณิต สี แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆ ถูกจัดเรียงขึ้นเพื่อสร้างสนามพลังงานเฉพาะตัวขึ้นมา ข้อมูลในเอกสารระบุว่า มันมีความถี่ของสมุนไพรและแร่ธาตุเท่ารหัสอยู่ในโครงสร้างนั้น เมื่อเราเปิดดูภาพหรือวางไว้ใกล้ตัว สนามพลังงานที่ว่าเนี่ยจะกระจายตัวออกมาแล้วเข้าไปผสานกับสนามชีวภาพหรือ biofield ของเรา
อืม ครับครับ
แล้วก็ทำหน้าที่เหมือนเกราะพลังงานที่มองไม่เห็น ช่วยให้ระบบภายในของเรารู้สึกมั่นคง และกลับสู่จุดสมดุลได้ง่ายขึ้นค่ะ
โอเค พอจะเห็นภาพมากขึ้นแล้ว มันคือการใช้รูปทรงและสัญลักษณ์เป็นตัวกลางในการส่งข้อมูลเชิงพลังงานเพื่อปรับจูนสนามพลังงานรอบตัวเรา งั้นเรามาลงลึกในกลไกที่เขาอธิบายกันดีกว่าครับ ว่าไอ้การปรับจูนที่ว่าเนี่ย มันส่งผลกระทบที่เป็นรูปธรรมลงไปถึงระดับเซลล์ของเราได้ยังไง นี่เป็นคำกล่าวอ้างที่ที่ใหญ่มากเลยนะครับ
ใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ แล้วในเอกสารเขาก็ชี้ไปที่จุดเริ่มต้นที่เล็กที่สุดเลยคือ ไฟฟ้าชีวภาพของเยื่อหุ้มเซลล์ หรือ Cell Membrane Potential
ไฟฟ้าชีวภาพของเยื่อหุ้มเซลล์
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพเซลล์แต่ละเซลล์ในร่างกายเราเป็นเหมือนแบตเตอรี่ก้อนจิ๋วๆ ที่ต้องมีประจุไฟฟ้าที่เหมาะสมถึงจะทำงานได้เต็มที่ เยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยมีหน้าที่ควบคุมการเข้าออกของสารอาหาร ของเสีย รวมถึงไอออนไฟฟ้าอย่างโซเดียมกับโพแทสเซียม
ครับ ซึ่งสำคัญมาก ๆ
ใช่ค่ะสำคัญมากต่อการส่งสัญญาณประสาทและการทำงานของเซลล์เลย
หมายความว่าถ้าเซลล์เราเหมือนแบตเตอรี่ที่ไฟอ่อน การทำงานทุกอย่างก็รวนไปหมด แบบนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ สภาวะเครียด มลภาวะ หรือปัจจัยลบต่างๆ ทำให้ประจุไฟฟ้าของเซลล์เสียสมดุล หรือแบตอ่อนลงนั่นเอง เอกสารนี้เสนอว่าสนามพลังงานจากแมนดาลาจะเข้าไปช่วยชาร์จ หรือปรับประจุไฟฟ้านี้ให้กลับสู่ค่าที่เหมาะสม
อ๋อ เหมือนไปชาร์จแบตให้เซลล์
ค่ะ พอมันกลับมาสมดุล เซลล์ก็จะแลกเปลี่ยนไอออนโซเดียมโพแทสเซียมได้ดีขึ้น เหมือนประตูที่เคยฝืดมันกลับมาเปิดปิดได้คล่องอีกครั้ง
เข้าใจแล้วครับ พอฐานรากอย่างเซลล์แข็งแรง มันก็ส่งผลต่อระบบที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งในเอกสารพูดถึงการเชื่อมกันของ สาม ระบบสำคัญ ที่เรียกว่า Psycho-Neuro-Immunology Field ใช่ไหมครับ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันคืออะไร
ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะคะ เวลาเราเครียด ไซโคจิตใจ
ครับ
เราอาจจะปวดหัว neuro ระบบประสาท แล้วสุดท้ายก็ป่วยง่ายเป็นหวัด immuno ระบบภูมิคุ้มกัน
อืมอืมเป็นเรื่องที่เจอกันบ่อยเลย
ใช่ค่ะ สามอย่างนี้มันคุยกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่แนวคิดในเอกสารนี้เสนอว่า ภาษาที่พวกมันใช้คุยกัน ไม่ได้มีแค่สารเคมีในร่างกาย แต่คือสนามพลังงานที่มองไม่เห็น ซึ่งเชื่อมทั้ง สาม อย่างนี้ไว้ด้วยกัน
อ๋อครับ
พอการสื่อสารระดับเซลล์ที่เราคุยกันเมื่อกี้ดีขึ้น สนามพลังงานที่ว่านี้ก็จะกลับมาทำงานอย่างราบรื่นไม่ติดขัด การประสานงานระหว่างใจสมองภูมิคุ้มกัน ก็กลับมาแข็งแรงเป็นปกติค่ะ
ฟังดูเหมือนว่าถ้าเราซ่อมฐานรากของบ้านให้แข็งแรง เฟอร์นิเจอร์ข้างในก็มั่นคงไปด้วย แต่ที่น่าแปลกใจคือเอกสารบอกว่าไอ้ความแข็งแรงนี้มันไม่ได้อยู่แค่ในบ้าน คือร่างกายเรา แต่มันแผ่ออกมานอกตัวเราด้วย ที่เขาเรียกกันว่าออร่าเนี่ย ตรงนี้เป็นอีกจุดที่ก้าวกระโดดมากเลยนะครับ จากเรื่องชีววิทยาของเซลล์ไปสู่เรื่องพลังงานรอบตัว
เป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญเลยค่ะ ในเอกสารอธิบายว่า เมื่อสนามพลังงานภายในถูกปรับจูนจนแข็งแรงแล้ว มันจะขยายตัวออกไปสร้างเป็นโครงสร้างป้องกันรอบๆออร่าของเรา มีลักษณะเหมือนเกราะแห่งแสงที่เป็นรูปทรงเรขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่า Merkaba Field
Merkaba Field
ค่ะ ถ้าใครเคยเห็นสัญลักษณ์นี้ จะเป็นรูปดาวหกแฉก ซ้อนกันสองอัน หมุนสวนทางกัน เอกสารระบุเจาะจงเลยนะคะว่า เกราะพลังงานนี้จะสั่นสะเทือนอยู่ที่ความถี่ ห้าร้อยยี่สิบแปด เฮิรตซ์
ห้าร้อยยี่สิบแปด เฮิรตซ์นี่เป็นความถี่ที่เราได้ยินบ่อยมากในแวดวง Sound Healing หรือการบำบัดด้วยเสียงเลยนะครับ เขาเรียกกันว่าเป็นความถี่มหัศจรรย์ หรือความถี่แห่งความรักด้วยซ้ำ แต่ในมุมมองของเอกสารนี้ มันไม่ได้เป็นแค่คลื่นเสียงให้รู้สึกดีเฉยๆ แต่ถูกเสนอเป็นเหมือนเครื่องมือทางวิศวกรรมพลังงานเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ เขาไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่เสียงที่ผ่อนคลาย แต่เป็นความถี่พื้นฐานของการจัดระเบียบโครงสร้างเลยทีเดียว ข้อมูลในเอกสารระบุว่า ความถี่ ห้าร้อยยี่สิบแปด เฮิรตซ์นี้ เกี่ยวข้องโดยตรงกับการซ่อมแซม ดี เอ็น เอ และการนำพาทุกอย่างกลับคืนสู่พิมพ์เขียวดั้งเดิมค่ะ
อืม
ผลลัพธ์ที่เขาอธิบายไว้ก็คือ ออร่าที่เคยพร่ามัว ไม่เป็นรูปทรง หรือมีจุดรั่วไหลของพลังงาน จะค่อยๆ ถูกจัดระเบียบใหม่ให้กลายเป็นรูปทรงกลมที่เรียบและสว่างขึ้น ซึ่งเกราะนี้เองที่จะช่วยลดการสูญเสียพลังงานชีวิตโดยไม่จำเป็น และป้องกันเราจากการดูดซับคลื่นพลังงานรบกวนจากภายนอกโดยอัตโนมัติค่ะ
จากเซลล์ขยายไปสู่ออร่า เป็นการทำงานที่ครอบคลุมตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกจริง ๆ แต่ทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเน้นที่กลไกเชิงพลังงาน แต่เอกสารก็พูดถึงเรื่องของจิตใจของเราเยอะมาก โดยเฉพาะคำว่าความกลัว มันเข้ามาเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันในแบบจำลองนี้ได้ยังไงครับ
นี่คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ เพราะมันเชื่อมสภาวะภายในของเราเข้ากับกลไกทางกายภาพโดยตรง เอกสารเสนอว่าคลื่นพลังงานจาก Protocol Immunity นี้ จะเข้าไปช่วยชำระล้างโปรแกรมพลังงานของความกลัวต่อโรคภัย ซึ่งถูกมองเป็นคลื่นความถี่ชนิดหนึ่ง ที่ส่งผลกระทบโดยตรงทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราอ่อนแอลง
เดี๋ยวสิครับ หมายความว่าความกลัวไม่ใช่แค่อารมณ์ แต่เป็นโปรแกรมพลังงานที่มีคลื่นความถี่เป็นของตัวเองเลยเหรอครับ เอกสารได้อธิบายไหมครับว่าไอ้โปรแกรมที่ว่านี้มันหน้าตาเป็นยังไงในชีวิตประจำวันของเรา
ตามแนวคิดในเอกสารนี้ ใช่เลยค่ะ มันไม่ใช่แค่ความกลัวแบบเฉียบพลันเวลาเจอเรื่องน่าตกใจ แต่เป็นความวิตกกังวล ความเครียดเรื้อรัง ความรู้สึกไม่ปลอดภัยที่ฝังลึกอยู่ข้างใน
อ๋อ
ที่คอยกระซิบกับเราตลอดเวลาว่า ระวังจะป่วยนะ ข้างนอกนั้นอันตราย ซึ่งความรู้สึกนี้มันทำให้ร่างกายเราเข้าสู่โหมด สู้หรือหนีหรือ fight or flight อยู่ตลอดเวลา
ครับ
ทีนี้พอจิตของเราเข้าสู่สภาวะที่รู้สึกปลอดภัยและมั่นคง โปรแกรมของความกลัวจะถูกแทนที่ด้วยสภาวะของความไว้วางใจ ซึ่งเป็นสภาวะที่มีคลื่นความถี่เดียวกับพลังแห่งชีวิต หรือที่เขาเรียกว่า love life frequency
แล้วการเปลี่ยนแปลงจากความกลัวไปสู่ความไว้วางใจในระดับพลังงานนี้มันส่งผลที่เป็นรูปธรรมกับร่างกายเรายังไงบ้างครับ
มันส่งผลเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่เลยค่ะ เมื่อพลังงานของความกลัวถูกคลี่คลาย ระบบประสาทอัตโนมัติของเราจะเปลี่ยนจากโหมด Sympathetic ที่เป็นโหมดสู้หรือหนี ไปสู่โหมด Parasympathetic ซึ่งเป็นโหมดพักและซ่อมแซม
พักและซ่อมแซม
ใช่ค่ะ การเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งสัญญาณโดยตรงไปยังอวัยวะที่สำคัญของระบบภูมิคุ้มกัน อย่างเช่น ต่อมไทมัสที่อยู่ตรงกลางอก ซึ่งทำหน้าที่ผลิตทีเซลล์ ต่อมไทรอยด์ที่ควบคุมการเผาผลาญ และไขกระดูกที่เป็นโรงงานผลิตเซลล์เม็ดเลือดทั้งหมด
ครับครับ
เมื่อร่างกายได้รับสัญญาณว่าปลอดภัยแล้ว อวัยวะเหล่านี้ก็จะกลับมาทำงานได้ตามปกติอย่างเต็มศักยภาพค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือการลดสภาวะที่เรียกว่า oxidative stress หรือความเครียดในระดับเซลล์ ที่เกิดจากการที่ร่างกายตื่นตัวตลอดเวลา เพราะความเครียดนี้ลดลง ร่างกายก็มีทักษะและเวลาในการฟื้นฟูตัวเอง ดังนั้น ภูมิคุ้มกันจึงแข็งแรงขึ้น ไม่ใช่เพราะเราไปเพิ่มอาวุธให้มันไปสู้กับใคร แต่เพราะเราสร้างสภาวะแวดล้อมภายใน ที่เอื้อให้มันทำงานได้ดีที่สุดต่างหาก
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนจากการบริหารจัดการภาวะฉุกเฉิน มาเป็นการบำรุงรักษาระยะยาว ทำให้ร่างกายได้กลับคืนสู่สภาวะสมดุลอย่างแท้จริง
เราคุยกันตั้งแต่เรื่องเซลล์ สนามพลังงานรอบตัวไปจนถึงอารมณ์ความรู้สึก นึกว่าจะสุดแล้ว แต่ในเอกสารยังไปไกลกว่านั้นอีก มันมีแนวคิดหนึ่งที่ผมอ่านแล้วทึ่งมาก คือ Heart Earth Coherence หรือความสอดคล้องระหว่างหัวใจกับโลก นี่มันคืออะไรครับ เป็นการก้าวกระโดดไปสู่ระดับจักรวาลเลยหรือเปล่า
เรียกว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดของกระบวนการนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ มันคือการเชื่อมโยงพลังงานในระดับบุคคลของเรา เข้ากับพลังงานของดาวเคราะห์ทั้งใบ รูปทรงเรขาคณิตในภาพมันดาลานั้น ถูกอธิบายว่าเป็นการจำลองสนามสมมาตรพลังชีวิต ซึ่งทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างโครงสร้างพลังงานของมนุษย์ กับสนามแม่เหล็กของโลกค่ะ
เดี๋ยวสิครับ การจูนหัวใจเราให้ตรงกับสนามแม่เหล็กโลกนี่ ฟังดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟไปอีกขั้นเลยนะครับ เอกสารเขาอธิบายปรากฏการณ์นี้ในแง่ที่คนทั่วไปพอจะจับต้องได้ไหมครับ ว่ามันคือความรู้สึกแบบไหน หรือเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเกิดขึ้นแล้ว
เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ ในเอกสารอธิบายว่าเป้าหมายของกลไกนี้คือการ synchronize หรือปรับจูนชีพจรไฟฟ้าในหัวใจของเราให้สั่นพ้องตรงกับชีพจรของสนามแม่เหล็กโลก
อืม
หรือที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า Schumann resonance ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นเสียงหัวใจเต้นของโลกนั่นเอง
อืม
จนเกิดเป็นสภาวะที่หัวใจของเรา และหัวใจของโลกเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน
โห
ส่วนคำถามที่ว่าจะรู้สึกอย่างไร เอกสารบรรยายสภาวะนี้ว่าเป็นความรู้สึกสงบสุขอย่างลึกซึ้ง
อืม
เป็นความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งกับสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเองมากๆ
ครับ
ความกลัวหรือความกังวลส่วนตัวจะกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลย เพราะเรารู้สึกว่าได้รับการโอบอุ้มจากสนามพลังงานที่ยิ่งใหญ่และมั่นคงกว่า
ฟังดูเป็นสภาวะที่ทรงพลังมากนะครับ แล้วพอสภาวะนั้นเกิดขึ้น จะเกิดอะไรขึ้นตามมา
เอกสารกล่าวไว้อย่างน่าสนใจว่า เมื่อภาวะ Heart Earth Coherence นี้เกิดขึ้น ความกลัวและพลังงานเชิงทำลายล้างต่างๆ ที่อยู่ในสนามพลังงานของเราจะสลายไปในทันที
สลายไปเลยเหรอครับ
ค่ะ เพราะเราได้เชื่อมต่อกับแหล่งพลังงานที่บริสุทธิ์และมีเสถียรภาพมากกว่าตัวเรามากๆ มันเหมือนการเอาหยดน้ำหมึกสีดำหยดลงไปในมหาสมุทรนะคะ หยดหมึกนั้นก็จะเจือจางและหายไปเอง
โอ้โห มันคือการรวมทุกอย่างที่เราคุยกันมาเข้าไว้ด้วยกันจริง ๆ ทั้ง love frequency สัดส่วนทองคำหรือ golden ratio ที่เป็นรากฐานของรูปทรงเรขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ และสนามพลังงานศูนย์หรือ zero point field ที่เป็นแหล่งพลังงานพื้นฐานของจักรวาล จนกลายเป็นสิ่งที่เอกสารเรียกว่าเกราะแห่งแสงสำนึก Armor of Conscious Light
ถูกต้องค่ะ เป็นบทสรุปที่เห็นภาพมาก มันคือการมองว่าภูมิคุ้มกันที่แท้จริงและยั่งยืนที่สุดไม่ได้อยู่แค่ในระดับกายภาพ แต่เป็นการยกระดับจิตสำนึก และสนามพลังงานทั้งหมดของเราให้สูงขึ้นไปพร้อม ๆ กัน
ถ้าจะให้สรุปทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันมาวันนี้นะครับ แนวคิดเรื่อง Protocol Immunity ที่นำเสนอในเอกสารชุดนี้ก็คือ มุมมองต่อสุขภาพแบบองค์รวมที่ไปไกลมาก ไม่ใช่แค่เรื่องกายภาพ แต่ครอบคลุมไปถึงพลังงาน อารมณ์ และความเชื่อมโยงของเรากับโลกทั้งใบเลย
ใช่ค่ะ มันอาจจะเป็นการพยายามนิยามภูมิคุ้มกันขึ้นมาใหม่ให้เป็นภูมิคุ้มกันแห่งจิตสำนึก หรือ consciousness immunity ก็ว่าได้
ภูมิคุ้มกันแห่งจิตสำนึก
ค่ะ แนวคิดหลักของมันก็คือ แทนที่จะพยายามฆ่าเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอม เราแค่ยกระดับสนามพลังงานทั้งหมดของตัวเราให้สูงขึ้น จนกระทั่งความถี่ของเราอยู่สูงกว่าระดับพลังงานของเชื้อโรคหรือปัจจัยรบกวนต่างๆ ไปเลย
ครับ
และมีจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆ ที่เราต้องย้ำเตือนกันตรงนี้นะคะ คือเอกสารชุดนี้ได้ให้ข้อความเตือนไว้อย่างชัดเจน ว่าข้อมูลเหล่านี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นความรู้ด้านสุขภาพแบบองค์รวมเท่านั้น ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อการรักษา หรือให้คำแนะนำหรือวินิจฉัยทางการแพทย์ใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ
ครับ เป็นข้อควรระวังที่สำคัญมาก และเพื่อเป็นแนวคิดทิ้งท้าย ให้ได้ไปขบคิดกันต่อนะครับ เอกสารชุดนี้ได้กล่าวไว้ประโยคหนึ่ง ซึ่งผมว่ามันทรงพลังและชวนคิดมากๆ เขาบอกว่าในความถี่สูงสุดนั้น ไม่มีสิ่งใดทำลายได้นอกจากความไม่รู้เท่านั้น ประโยคนี้อาจชวนให้เกิดคำถามตามมาว่า ถ้าสภาวะการดำรงอยู่ของเราคือคลื่นความถี่ชนิดหนึ่งจริง ๆ ในแต่ละวัน แต่ละนาที เรากำลังเลือกจูนตัวเองให้เข้ากับคลื่นความถี่ของความเป็นจริงแบบไหน ด้วยความคิดคำพูด และอารมณ์ของเรากันแน่